19 เนี่ย เป็นเชื้อที่ส่งผลการทำงานของระบบทางเดินหายใจต่อปอด
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยหลาย19
ใช่ค่ะ
งานวิจัยหลายชาติเนี่ยเขาย้ำนะครับว่ายิ่งสูบยิ่งเสี่ยงทั้งตายติดเชื้อโควิดมากกว่าคนไม่สูบจะเป็นอย่างไรติดตามมานี้กันครับ ทางด้านของรองศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิพัฒน์เจียรกุลนะครับหัวหน้าสาขาวิชาโรคระบบการหายใจและวัณโรคภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลในฐานะนายกสมาคมอุรเวชช์แห่งประเทศไทยกล่าวในการประชุมบุหรี่หรือสุขภาพเอเชียนแปซิฟิกครั้งที่ 13 นะครับ จัดโดยศูนย์วิจัยและจัดการความรู้เพื่อการควบคุมยาสูบสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสและก็อีก 2 องค์กรพันธมิตรนะครับว่าจากการเก็บข้อมูลเนี่ยผู้ติดเชื้อเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศิริราชในช่วงที่มีการแพร่ระบาดโควิดสายพันธุ์ใหม่เนี่ยนะฮะและลอกแรกเนี่ย เมื่อปี 2563 พบผู้ติดเชื้อโควิดเป็นเพศชายมากกว่าเพศหญิงทั้งในกลุ่มอายุน้อยกว่า
อืม
35 ปีและกลุ่มที่อายุมากกว่า 35 ปีผู้ป่วยมากกว่าครึ่งเลยนะฮะเคยมีประวัติสูบบุหรี่และมีผู้ติดเชื้อราว 10% ที่ต้องเข้ารับการรักษาในห้อง ICU ตัวเลขกลุ่มผู้ติดเชื้อในระลอกแรกของไทยมีจำนวนน้อยครับ แต่ผลการเก็บข้อมูลทีมวิจัยทราบนะครับว่าผู้ป่วยโควิด -19 ที่เคยมีประวัติสูบบุหรี่จะมีอาการรุนแรงและเสี่ยงการเสียชีวิตมากกว่าคนไม่สูบบุหรี่ซึ่งขณะนี้ครับทีมวิจัยเนี่ยเขาก็กำลังเก็บข้อมูลผู้ป่วยโควิดในช่วงการระบาดระลอกใหม่เพื่อทำการศึกษาต่อไปด้วยนะครับเพราะว่าเนี่ยมียอดผู้ติดเชื้อเข้ารับการรักษาด้วยอาการปอดอักเสบที่โรงพยาบาล
แล้วก็พฤติกรรมการสูบบุหรี่เป็นเรื่องจำเป็นนะคะเพราะว่าบุหรี่ทำให้เกิดการติดเชื้อปอดด้านล่างได้ง่ายค่ะเชื้อโควิดทำให้ระบบภูมิคุ้มกันลดลงด้วยยิ่งคนสูบบุหรี่อยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มก็จะทำให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสได้อีกนะคะนอกจากนี้ค่ะผู้ที่มีประวัติการสูบบุหรี่อาจจะต้องเผชิญกับปัญหาโรคพังผืดที่ปอดโรคปอดและทางเดินหายใจเรื้อรังได้ในระยะยาวหากติดเชื้อโควิดแม้จะได้รับการรักษาหายแล้วก็ตามนะคะทั้งนี้ในภาวะที่คนส่วนใหญ่รวมทั้งนักสูบต้องกักตัวอยู่ที่บ้านในช่วงล็อกดาวน์แบบนี้หรือว่าต้องรักษาตัวอยู่ที่บ้านอาจจะทำให้เกิดความเครียดได้หากมีโครงการดูแลให้คำปรึกษาผู้ที่สูบบุหรี่เยียวยาจิตใจของผู้ที่สูบเนี่ยนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีช่วยให้ผู้สูบสามารถเลิกบุหรี่ได้ในอนาคตด้วยค่ะ
ครับ ครับ
นะคะ
เขาก็มีผลการวิจัยจริงๆเนี่ยหลายที่ทั่วโลกเลยนะผมยกตัวอย่างอย่างทางด้านของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสหรัฐอเมริกานะครับเขาก็บอกนะครับว่ากลุ่มผู้ติดเชื้อโควิดกว่าพันรายในสหรัฐอเมริกาเนี่ยทำให้ทราบว่าบุหรี่มีส่วนเชื่อมโยงกับสาเหตุการเสียชีวิตโควิด
อืมค่ะ
-19 ร่วมกับโรคที่มีสาเหตุจากการสูบบุหรี่อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคปอดติดเชื้อปอดอักเสบเนี่ยก็มีการวิจัยมาที่ผมบอกไปนะครับว่าอย่างโควิดเนี่ยมันเป็นเชื้อที่ลงไปทำลายปอดการป้องกันณปัจจุบันเนี่ยเขาก็พยายามมารักษาโดยอย่าให้เชื้อลงปอดเพราะถ้าเกิดเชื้อลงปอดเนี่ย
อืม
การรักษาก็จะยากขึ้นแต่ถ้าเกิดติดบุหรี่ไปก่อนหน้านี้อยู่แล้วสูบบุหรี่เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยครับแน่นอนครับปอดถูกทำลาย
ใช่ค่ะ
เหมือนปอดอ่อนแออยู่แล้ว
เหมือนปอดอ่อนแอจริงๆแล้วก็รับเชื้อเพิ่มเติมไปอีกเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพการทำงานของปอดเนี่ยลดลงแล้วพอเจอเชื้อเข้าไปก็จะทำให้อันตรายมีมากขึ้นนะคะที่จะทำให้เกิดอาการที่อาจจะนำไปสู่การเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นด้วยนะคะ
อ่า ครับ ใช่ครับ ครับ
เรื่องของความรุนแรงของโรคก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะคะจากการที่เกิดกับคนที่เป็นนักสูบ
อืม อืม
นะคะต้องระมัดระวังแล้วก็มีอีกเรื่องก็คือเรื่องของการสูบบุหรี่ไฟฟ้า
ต้องครับ อ่า
อันนี้ก็มีผลการศึกษาของมหาวิทยาลัยซิดนีย์ออสเตรเลียค่ะเขาบอกว่าสรุปว่าการบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยปลอดภัยกว่าบุหรี่ธรรมดาถือว่าเป็นการด่วนสรุปเขาบอกแบบนี้เลยใครที่คิดว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าแหละอาจจะปลอดภัย
ครับ อืม
อาจจะมีความเชื่อแบบนี้เนี่ยนะคะซึ่งตรงนี้เขายังไม่มีการวิจัยที่แน่นอนและยังบอกว่าการคิดแบบนี้คือเป็นการด่วนสรุปเกินไปเพราะฉะนั้นยังต้องระวังอยู่นะคะสำหรับผู้ที่สูบทั้งบุหรี่ไฟฟ้าหรือว่าผู้ที่เลือกสูบบุหรี่โดยทั่วไปเองก็ตาม
อ่าใช่ครับ ใช่ครับนายก็ยังถือว่าเป็นสิ่งที่อันตรายต่อร่างกายนะครับถ้าเกิดท่านสามารถที่จะเลิกได้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับเพื่อสุขภาพของท่านเองนี่แหละครับ